เสร็จงานพอดีเลย แรงแค่ไหนครับ ดูถังน้ำลอยมาครับ
จากงานศพกลายมาเป็นผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม วันนี้มาส่งยายเป็นครั้งสุดท้ายครับ ขอให้ยายไปสู่ภพภูมิที่ดี เป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับยาย ด้วยรักและอาลัยยิ่งจากลูกหลาน บรรยากาศช่วงเช้าเหมือนจะไม่มีฝนครับ ฟ้าโล่ง พอตกบ่ายมาส่งพระแทบไม่ทันเลยครับ
โอ้ย น้ำท่วม <laughs> อยู่คนเดียว เสร็จงานพอดีเลย โอ้ย โอ้ ผู้พิบัติภัยน้ำท่วมครับ น้ำครึ่งขา แรงแค่ไหนครับ ดูถังน้ำลอยมาครับ กี่ลิตรน่ะ หนักสุดในรอบปีครับ ถังน้ำใครลอยมาน่ะ น้าเขียว เป็นผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม โอ้ ลูกปลาไหล